สนับสนุนโดยไวตามิลค์ทูโก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตีตั๋วทั่วไทย
Check in Thailand
Check in Thailand
กลับมาพบกับอ๋อมสกาวใจคุณสวัสดิ์ค่ะ
ติ๊กฤทัยรัตน์บุญเพชรค่ะ
แล้วก็ปอนวชิระรองรัตนพันธ์ครับ
ก่อนอื่นเลยภารกิจเราต้องมาอ่านก่อน
ใช่ครับ
ว่าใครส่งมา
มายังเนี่ยพี่วันนี้มายังภารกิจเนี่ย
มาแล
อ่า
นี้
ว
่
สวัสดีค่ะพี่ๆทั้งสามคนสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
น้องเบลนะคะ น้องเบลมีภารกิจให้พี่ๆทั้งสามช่วยน้องเบลหน่อยค่ะ พอดีว่าอาทิตย์หน้าจะเป็นวันคล้ายวันเกิดของเพื่อนรักของน้องเบลค่ะ แต่น้องเบลยังหาของขวัญให้กับเพื่อนไม่ได้เลย
อ
จึงขือวานให้พี่ๆทั้งสามหาของขวัญให้น้องเบลหน่อย
ม
และเพื่อนของน้องเบลเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ
อืม
ไปขุดในป่าช้าไหมพี่
น้องเบลนี่แม่มดหรือเปล่าอืม
เออ
ชอบดูหนังแนวผี
อุ้ย
อืม
น้องเบลจึงนึกไม่ออกเลยค่ะว่าจะหาอะไรให้เป็นของขวัญดี พี่ๆทั้งสามช่วยน้องเบลหน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ได้เลย
แต่ก่อนที่เราจะไปปฏิบัติภารกิจตีตั๋วช็อปนั้น
ครับ
ค่ะ
ตีตั๋วเที่ยวน่ะ ช่วงนี้น่ะพี่อ๋อมขออาสาพาไป
โอ้โห
โอ้โห วัน
เนี่ยคือครั้งแรกเลยพี่อ๋อมพาไปเที่ยวครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ
อึ้งเลยดิ อึ้งเลยดิ
ครับ
โอ้ยแต่ว่าจะอึ้งกว่านี้ ถ้าเกิดว่าพี่อ๋อมพาไปนี่มันเลิศมากๆ ที่นี่เลยค่ะ ที่พิพิธภัณฑ์ของปลอมและเลียนแบบ
อืม
โอ้ย
ดีดตัวเลยพี่ โอ้โห
กลัวโดนจับใส่ตู้
ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับ ไปชมกันเลยครับ
ไปค่ะ ช่วงเที่ยววันนี้นะปอน พี่อ๋อมเขาบอกจะพาเราพวกเราไปเที่ยว
ครั้งนี้พี่อ๋อมพาพวกเราไปเที่ยวเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่เดี๋ยวเราต้องไปรับพี่อ๋อมที่กองถ่าย
ได้เลยครับพี่
แต่ก่อนไปอ่ะพี่แบบท้องมันร้องนิดหน่อยอ่ะ
ตลอดอะพี่อีติ๊กขิวตลอด แต่ว่าผมนี่ก็เตรียมมาให้ตลอดจริงๆ
โอ้โห
นี่
น่ารักจริงๆไวตามิลเนี่ย
โอ้โห อิ่มสบายท้องอย่างนี้ครับพี่ติ๊ก พวกเราเลือกแล้วรักเลย
พวกเราเลือกแล้วรักเลย โอ้โห มีแรงแล้ว ไปรับพี่อ๋อมกันดีกว่าไปค่ะ
อืม ไปกันครับ
มาถึงแล้วในช่วงนี้ช่วงตีตั๋วเที่ยวนั่นเอง น้องติ๊กและน้อง
โอ้โ
ครับ
ปอน
ห
ผมใช่ฮะ
อืม
พี่อ๋อมเขาติดใจค่ะ ไปมาสองสามทีเอาใหญ่ ไปกับเราทุกที่เลยค่ะท่านผู้
ก็
สนุกงานสนุกงาน
ชม เออ
<laughs> จริงสนุกแล้วก็ชอบมากๆเลย แล้ววันนี้พี่อ๋อมจะขอเป็นคนอาสาพามาเที่ยวเอง
ครับ จัดไปครับพี่อ๋อม
พามาที่นี่เลยค่ะ พิพิธภัณฑ์สินค้าปลอมและเลียนแบบ
โอ้โห แล้วที่นี่มันมาไงอะพี่
เอาเดี๋ยวไปถามผู้รู้
มา
อ่า
โอเคโอเค มีผู้รู้ด้วยเหรอ
มีผู้ที่จะมาให้คำตอบกับเราได้ดีกว่าพี่อ๋อม
โอ้โห
ครับ
อืมพร้อมไหมพร้อมไหมอยากเจอ
อยากเจอแล้วเนี่ย
ครับ
ไปทางนู้นเลยดีกว่า เดี๋ยวไปตามหาเขากันค่ะไปค่ะ
ไปทางไหนอะพี่
ไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบคุณไก่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะงั้นเดี๋ยวให้คุณไก่อธิบายนิดนึงแล้วกันนะคะ แล้วเดินไปด้วย แล้วคุณไก่อธิบายไปด้วยดีไหมคะ
ดีค่ะ พิพิธภัณฑ์เนี้ยนะคะ ก่อตั้งเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง
อืม
โดยประธานอาวุโสของเราคือคุณเดวิดไลแมน เห็นว่าณช่วงเวลานั้นก็คือมันมันมีคดีจบ
ค่ะ
จากการเหมือนกับว่ามีศาลฎีกามีคำพิพากษาเสร็จแล้ว และมีของจำนวนมากที่เสร็จสิ้นจากการพิจารณา
ฮะ
คิดว่าเอ๊ะเราควรจะทำยังไงเพื่อให้ของเนี้ยมันมีประโยชน์ต่อคนข้างนอก ก็เลยมาจัดสร้างพิพิธภัณฑ์ ตอนนี้พิพิธภัณฑ์นี้ก็ประมาณ ยี่สิบสอง ปีแล้วค่ะ
ยี่สิบสองปี
โอ้โหอายุเท่าพี่อ๋อมเลย
เงินเดือนขึ้น
จัดไปพี่อ๋อม
คนภายนอกเนี่ยสามารถเข้ามาดูได้ด้วยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ แต่ขอให้เข้ามาในช่วงระยะเวลาทำงานก็คือ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น แต่
อยู่ตรงไหนคะคุณไก่คะ
อยู่ตรงถนนพระรามสามอาคารสุภาลัย
นะคะ
ที่พิพิธภัณฑ์อยู่ชั้น ยี่สิบสอง เอ้ย ยี่สิบหก ค่ะ ขอโทษทีค่ะ
อยู่ชั้น ยี่สิบหก
ใช่
เปิดแบบว่าลิฟต์มาปุ๊บเจอเลย
ใช่ แต่ยังก็ขอให้แจ้งล่วงหน้าก่อนนะคะ เพราะเราจะได้จัดวิทยากรมาบรรยายอย่างเงี้ย พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ มีสัญลักษณ์ของตัว
ค่ะ
F นะคะ ก็จะเห็นว่าหมายถึงว่า counterfeit หรือ fake ที่แปลว่าของปลอมอืม
เฟ ก อื ม
แล้วก็ตัว G นี่คือ genuine หรือว่าของจริงนั่นเองอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ลักษณะวิธีสังเกตว่าสินค้าไหนปลอม สินค้าไหนจริงอย่างเงี้ยค่ะ มันมีหลักการเบื้องต้นง่ายๆ อยู่แค่สาม
อะไรคะ
สาม P
อะไรคะคุณไก่คะ P หนึ่ง P ที่หนึ่ง
P หนึ่งก็ place สถานที่
อืม
เราต้องรู้ว่าสถานที่จำหน่ายเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นของจริงหรือเป็นของสินค้าที่มีแบรนด์ระดับ
เขาก็จะอยู่ในห้างสรรพสินค้าชั้น
จุดใช
ถ้า
่
นำ
ข้างทงข้างทางนี่ไม่ใช่แล้วนะตลาดลงตลาดมืดนี่
ชอบชอบ ชอบใช่ไหมเนี่ย ชอบเดินข้างทางใช่ไหม
ไม่เคยได้เข้าห้าง
ไก่คะ
อย่างที่สองก็คือตัว product
อืม
อย่างมันมีตัว product สินค้าอย่างบางทีมัน เอ๊ะ มันไม่เนียนหรือต่อไปใช้ใช้ไปซีด P ตัวที่สามก็คือตัว
ค่ะ
price
ค่ะ นี่เขายังมีบอกว่าดินสอปลอม
ดินสอปลอมในกรณีอันนี้ก็คือหมายถึงว่าเขียนเขียนไปแล้วมันเหมือนกับว่าฝนไม่ดี ด้ามหักง่ายๆ จริงๆแล้วอาจจะสอบได้คะแนนดีแต่เราฝนไม่ได้โอ้
อ๋อ
ผมนี่ใช้ผิดมาตลอดเลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ แบ่งสินค้าเป็น
ค่ะ
จำพวกเหมือนกัน ก็คือพวก
เป็นอะไรบ้างคะ
เครื่องหมายการค้า
อืม
เครื่องหมายการค้าคือชื่อที่ใช้เป็นเครื่องหมายของสินค้าอย่างเช่นแบรนด์ต่างๆลาคอส
ค่ะ
เป๊ปซี่
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเครื่องหมายการค้า
อ๋อ
ส่วนจำพวกลิขสิทธิ์ก็พวกพวกแผ่นซีดี หนังละครภาพยนตร์หนังสือเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นลิขืสิทธิ์
ค่ะ อืมอืม อ ม
ส่วนสิทธิบัตรเนี่ยก็จะเป็นสิ่งประดิษฐ์
ค่ะ
ที่เขาสามารถเอาไปใช้ในการอุตสาหกรรม เช่นพวกรถยนต์หรือยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เราจะเรียกว่าเป็นพวกสินค้าจำพวกสิทธิบัตร เป็นสามประเภทใหญ่ๆ จริงๆยังมีประเภทย่อยๆอีกหลายประเภท
โอ้โห วันนี้ก็สนุกสนานมาก ๆ ได้รับความรู้และสาระด้วย ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ คนไทยให้เที่ยวเมืองไทย รักเมืองไทยกันให้มาก
ใช่ค่ะ
ๆ คิดสินค้าดี ๆ เกี่ยวกับเอ่อของไทยเยอะ ๆ เนอะ
ถูก
เนอะแล้วเราก็จะได้มีคนมาเที่ยวประเทศเรามากยิ่งขึ้น แล้วคนไทยก็ควรจะเที่ยวประเทศไทยเยอะ ๆ นะคะ
ใช่
ค่ะ แต่ตอนนี้เวลาในช่วงของตีตั๋วเที่ยวก็หมดลงแล้ว เดี๋ยวเราสามคนกลับไปเจอกันที่สตูดิโอค่ะ ขอบคุณคุณไก่นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเดินดูเที่ยวกันต่อนะ
ค่ะ
ควงแขนเลยเพราะว่าเป็นกฎหมาย
โอ้โห
โอ้โห
เป็นยังไงบ้างขนาดดินสอปลอมเนี่ย
ครับ
โอ้โหสุดยอดอะพี่หอม
ไม่น่าเชื่อครับว่าแบบบางอย่างเราไม่คิดว่าจะแบบจะปลอมได้อะพี่อืม
อ๋อ ใช่ คือที่นี่คือเขาให้คือเข้าไปดูกันนะคะ แล้วก็ไปศึกษาดูว่า
ครับ
อันนี้ของจริง อันนี้ของปลอมคือดูยังไงความต่าง
และนอกจากนั้นนะครับยังมีวิทยากรมาช่วยบอกเราด้วยเกี่ยวกับ
อืม
ใช่
ลิขสิทธิ์ทางปัญญาต่างๆได้ความรู้ด้วยครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
เนาะยังไงก็อย่าลืมซื้อของจริงกันนะคะ
อืม
ของปลอมอย่าไปอุดหนุนค่ะ
ครับ
ถูกต้อง
นี
อืม
ค่ะ
่ ถึงช่วงละ ช่วงนี้เราจะไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจอ่า
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาปฏิบัติภารกิจตีตั๋วช็อปกันสักครู่เดียวค่ะ
โอเคค่ะ
ครับ
สักครู่เดียวค่ะ
Come on and be my demon lover tonight.